ดิฉันชื่อโรสแต่ทุกคนเรียกฉันว่า Madam Rose
หมาดำไอ้หยังก็ชื่อหมาดำ เปิดไดอารี่ดีกว่า สวัสดีไดอารี่ วันนี้วันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแทนที่ฉันจะได้เป็นแมวตัวเดียวของบ้าน เป็นแมวยืนหนึ่งกลับต้องมีสมาชิกแมวตัวใหม่เข้ามา ทำให้อันย่าเนี่ยหมดความสำคัญ และความรักที่ป้ามีให้หญิงจะถูกลดทอนลงไปไหมนะเฮ้ยยิ่งคิดยิ่งกลุ้มแล้วยังจะมีหน้าให้เรา train นางเด็กใหม่สองตัวนี้อีกป้าเห็นหญิงเป็นอะไรคะทำไมหญิงจะต้องมา train นางเด็กใหม่สองตัวนี้ด้วยหืมนั่นใครน่ะ
โรสเองค่ะ
มาคนเดียวเหรอยะ
ผมหลุยส์ครับ
แค่ชื่อก็ทำให้ฉันจะอ้วกออกมาเป็นอาหารแมวแล้วแม่คอยดูนะ ฉันจะรับน้องซะให้เข็ดเลยเชิญจ้า เธอสองตัวชื่ออะไรหรอ แนะนำตัวให้ฉันรู้จักหน่อยสิ เริ่มจากเธอนางค้างคาวเผือกเอ้ยโทษทีจ้ะ พอดีเห็นสวยเหมือนค้างคาวยั่วยวนน่ากินนะคะ ถ้าเป็นพี่ พี่ไม่กินนะคะ มารยาทนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ คุณนกฮูก
เธอพูดว่าอะไรนะ
เปล่านี่คะ คุณพี่หูฝาดหรือเปล่าคะ
นางนี่มันร้าย
Well ดิฉันชื่อโรสแต่ทุกคนเรียกฉันว่า Madam Rose Rosie easy come easy go little high little low กุหลาบขาวเย้ายวนชวนหลงไหล อยากได้สักดอกไหมคะคุณพี่ค่ะ
มาดามโรส ชื่อกระดาษไปไหมยะ
ขอโทษนะคะ ออกเสียงผิดค่ะ ไม่ใช่มาดามค่ะ แต่เป็น Madam Madam Rose
หมาดำไอ้หยังก็ชื่อหมาดำ เจ้าบ่ใช่แมว เป็นแมวที่ชื่อหมาดำตลกมากไม่ไหวละ
พูดอะไรอะคะ Madam ค่ะ ไม่ใช่หมาดำ รบกวนไปฝึกออกเสียงใหม่ด้วยนะคะ
จะหมาดงหมาดำอะไรก็ของเธอ ฉันไม่สนใจหรอกอย่า I don't care Boston I don't care USA I care just my life you know
งงอะค่ะ คุณพี่เป็นอะไรกันเนี่ย
แหวะว่าแต่เธอ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูชื่ออะไรล่ะจ๊ะหนุ่มน้อย
เอิมถึงคิวผมแล้วเหรอครับ
ใช่จ้ะฉันแนะนำตัวได้เลยพ่อหนุ่มหน้ามน
เอิมโอเค ผมชื่อลุยส์นะครับลุยส์ลุยจิลุยลุยกำลังจะเลเวลที่สุดผมหล่อน่ารักชวนหลงใหลครับ
หล่อน่าเอ้ยน่ารักตะมุตะมีอะไรเช่นนี้คะเนี่ย พี่ชื่ออัญญานะคะอนาสตาเซีย อัญญาอันยองฮาเซโยอยู่ที่นี่ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เรียกพี่ได้ตลอดเลย ส่วนเธอนางโรส
Madam ค่ะ Madam Rose
เออหมาดำโรส อยู่ที่นี่ก็อย่าเรื่องเยอะให้มันมากนะภารกิจเดียวของแมวในบ้านหลังนี้ก็คือต้องกำจัดพวกหมาให้สิ้นซาก บ้านนี้จะได้มีแค่แมว และที่สำคัญ ฉันจะต้องเป็นแมวยืนหนึ่งเธอเข้าใจไหมยะ
แล้วทำไมต้องกำจัดพวกหมาด้วยล่ะ เขาทำอะไรให้เธอโกรธเหรอ
หนึ่งว่าถ้าเรากำจัดพวกหมาออกไป พวกเราก็จะได้เป็นแค่แมวในบ้านไงป้าจะได้รักแค่ ฉัน เอ้ย รักแค่เรายังไงล่ะ <laughs> Oh my god น้อยแกคิดจะกำจัดฉันเหรอนางอัญญาไม่ง่ายดอกนี่ยะ <laughs> อืม
สวัสดีครับเปิดประตูหน่อยครับ ผมปวดฉี่ครับ จะไหลแล้วครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอาบูมาปวดฉี่อะไรกันตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดหรอกว่าฉันน่ะแอบฟังอยู่
อืมเขาจะจำกัดอะไรเหรอ ใครจะเปิดบริษัท ใครจะจำกัดกำจัด ให้อะไรเขางงไปหมดแล้ว
โอ๊ยสุทึมทำไมถึงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย มันจะจำกัด เอ้ย มันจะกำจัดเราแล้ว ใครอยู่ตรงนั้นน่ะไม่เอา
หนีแล้วหนีแล้ว
แล้วนี่แล้วนี่แล้วอืมพวกแกคงรู้ตัวแล้วสินะไม่การล่ะ ฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้ว อย่าลืมกดแชร์ให้อันย่าด้วยนะคะ จะได้มี EP ต่อไปค่ะณจุดนี้